ลมหนาวพัดโชยมาพร้อมกลิ่นอายของฤดูหนาวที่กำลังจะผ่านพ้นไป มันมีบ้านผีสิงอยู่หลังหนึ่งที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าทึบ มันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ทรุดโทรม ผนังไม้ที่เคยทาสีสวยงามตอนนี้ซีดจางและผุพัง หน้าต่างหลายบานแตกหักเหมือนดวงตาบอดสนิทที่จ้องมองความว่างเปล่า ในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างบ้านไร่ปลายนาที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เรื่องราวอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้ถูกเล่าขานกันมานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะช่วงเวลาหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่สำหรับอาเธอร์ นักศึกษาหนุ่มปีสุดท้ายที่หลงใหลในเรื่องลึกลับ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ บ้านหลังนี้คือความท้าทาย เขาได้ยินเรื่องราวของมันจากรุ่นพี่ในชมรมสำรวจอาถรรพ์ที่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่คือของจริง อาเธอร์ตัดสินใจว่านี่คือโปรเจกต์จบที่เยี่ยมที่สุดของเขา
นายแน่ใจนะ อาเธอร์ มันอันตรายเกินไป
ซินเทียเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมชมรมเอ่ยเตือน ด้วยสีหน้ากังวล
ข่าวลือมันแรงมากเลยนะ
นั่นแหละที่ฉันอยากพิสูจน์
อาเธอร์ตอบด้วยแววตาเป็นประกาย
ถ้าเราทำสำเร็จ ชื่อเสียงชมรมเราจะดังไปทั่วเลยนะซินเทีย
ซินเทียถอนหายใจ เธอรู้ว่าห้ามอาเธอร์ไม่ได้ เมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ไม่ว่าอะไรก็รั้งเขาไม่อยู่ สุดท้ายซินเทียก็ตัดสินใจไปกับอาเธอร์ โดยมีฟิลิป สมาชิกในชมรมอีกคนร่วมทีมด้วย คืนวันศุกร์ปลายเดือนตุลาคม อากาศหนาวจับใจ กลุ่มของอาเธอร์มาถึงทางเข้าป่าทึบที่นำไปสู่บ้านผีสิง พวกเขาเตรียมอุปกรณ์มาครบครัน ทั้งไฟฉาย กล้องถ่ายวิดีโอ เครื่องบันทึกเสียง และอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหว
เอาล่ะทุกคน เราจะเข้าไปสำรวจกันทีละชั้นนะ
อาเธอร์พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ก็แฝงความจริงจัง ถ้าเกิดอะไรผิดปกติ ให้ส่งสัญญาณแล้วถอยออกมาทันที เมื่อก้าวเท้าเข้าสู่บริเวณบ้าน กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโชยเข้าจมูก บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น แต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบา ก็ลอยมาตามสายลม ราวกับว่ามีใครกำลังเรียกชื่อพวกเขา
ได้ยินอะไรไหม
ฟิลิปถามขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เสียงลมมั้ง เขาเปิดกล้องและเริ่มบันทึกภาพ พวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปในตัวบ้านอย่างช้าๆ แสงไฟฉายส่องไปตามทางเดินที่มืดมิด เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่ปกคลุมด้วยผ้าขาววางระเกะระกะ มีฝุ่นหนาจับทุกสิ่งจนขาวโพลน ทันใดนั้นเองเหมือนมีอะไรหนักๆล้มลง ทุกคนสะดุ้งสุดตัวหันมองหน้ากันด้วยแววตาตื่นตระหนก
อะไรนะ
ซินเทียถามเสียงสั่น
คงเป็นของเก่ามันพังลงมามั้ง
อาเธอร์พยายามทำเสียงให้ปกติ แต่ลึกๆเขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ พวกเขาตัดสินใจขึ้นไปสำรวจชั้นสอง บันไดไม้เก่าๆส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกก้าวที่เหยียบย่ำ ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาจากความมืดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสอง อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างกระทันหัน จนควันขาวลอยออกจากปากเมื่อพวกเขาหายใจ อาเธอร์รู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบมาแตะที่ต้นคอ เขาหันขวับแต่ไม่พบอะไร
อาเธอร์ ตรงนั้น
ซินเทียชี้ไปที่ห้องหนึ่งที่ประตูเปิดแง้มอยู่ แสงไฟฉายส่องเข้าไปพบกับเปลเด็กโบราณที่ตั้งอยู่กลางห้อง มันแกว่งไกวช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด ทุกคนต่างยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวเราะเด็กแหลมเล็กดังขึ้นจากในห้องเปลเด็กนั้น ไม่ใช่เสียงหัวเราะของเด็กที่ร่าเริง แต่มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็งเสียดแทงจิตใจ ซินเทียและฟิลิปเริ่มถอยหลังช้าๆด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด
ไม่ ไม่จริงนะ
เราต้องหาหลักฐาน อาเธอร์ยังคงควบคุมตัวเองได้ พยายามเดินเข้าไปใกล้เปลเด็กมากขึ้น แต่แล้วเสียงหัวเราะก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่โหยหวนและยาวนาน มันดังจนแก้วหูแทบแตก ผสมผสานกับเสียงสิ่งของที่ถูกขว้างปาจากทั่วทุกทิศทางในห้อง เครื่องบันทึกเสียงของอาเธอร์เริ่มส่งเสียงซ่าอย่างรุนแรง จนจับใจความอะไรไม่ได้ กล้องวิดีโอที่เขาถืออยู่ก็ดับพรึบไปเอง
อาเธอร์หนีเถอะ
ซินเทียตะโกนลากแขนอาเธอร์ให้ถอยออกมา แต่ดูเหมือนเท้าของเขาจะถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาของเขาจ้องเขม็งไปที่เปลเด็กที่ยังคงแกว่งไกวเร็วขึ้นเรื่อยๆในความมืดมิดนั้น อาเธอร์เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของบางสิ่งกำลังคลานออกมาจากใต้เปลเด็ก มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผอมโซและบิดเบี้ยว ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่เขา ทันใดนั้นเงาปริศนานั้นก็พุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว อาเธอร์กรีดร้องสุดเสียง ร่างของเขาถูกกระชากอย่างรุนแรงจนล้มลง ซินเชียที่เห็นเหตุการณ์ก็กรีดร้องและรีบดึงแขนอาเธอร์ให้ลุกขึ้น ส่วนฟิลิปเองก็ตกใจสุดขีด พวกเขาทั้งสามต่างวิ่งหนีลงจากชั้นสองอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง
เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดทาง จนกระทั่งพวกเขาพ้นออกมาจากบริเวณบ้านผีสิงได้อย่างทุลักทุเล เมื่อมาถึงรถ ทั้งหมดรีบกระโดดขึ้นรถทันที อาเธอร์สตาร์ทเครื่องยนต์และเหยียบคันเร่งมิด พวกเขาขับออกจากที่นั่นด้วยความเร็วสูง ทิ้งบ้านผีสิงและค่ำคืนอันน่าสะพรึงกลัวไว้เบื้องหลัง วันรุ่งขึ้น พวกเขาทั้งสามคนต่างไม่ปริปากพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกคนยังคงหวาดผวาและขวัญเสียอย่างหนัก อาเธอร์พยายามกู้ไฟล์จากกล้องวิดีโอและเครื่องบันทึกเสียง แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากเสียงซ่า และภาพที่พร่ามัว หลังจากเหตุการณ์นั้น อาเธอร์เลิกสนใจเรื่องเหนือธรรมชาติไปโดยสิ้นเชิง เขาตัดสินใจเลือกทำโปรเจกต์จบที่เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปแทน เพื่อนร่วมชมรมเองก็เช่นกัน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูดถึงบ้านหลังนั้นอีก แต่ทว่าบางสิ่งบางอย่างก็ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา หลายคืนหลังจากนั้น อาเธอร์มักจะได้ยินเสียงกระซิกแผ่วเบาข้างหูในความมืด เขาได้ยินเสียงหัวเราะเด็กแหลมเล็กดังมาจากมุมห้อง และบางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบมาแตะที่ต้นคอ ทุกครั้งที่เขาหลับตาลง ภาพเงาตะคุ่มรูปร่างบิดเบี้ยวที่มีดวงตาสีแดงก่ำก็ยังคงปรากฏขึ้นในความฝัน อาเธอร์ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ความหลอนจากความกลัว หรือจริงๆแล้ว บางสิ่งจากบ้านหลังนั้นได้ตามติดพวกเขามาด้วย และมันจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆอย่างแน่นอน